สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พามายามเบ็ดปลาไหลหย่อนรูครับนี่น้องชายบอกของผมดึงแล้วครับลองลงไปดูครับดูบรรยากาศยามเช้าครับหมอกหนาเปี้ยเลยครับนี่ หมอกหนาจนไม่เห็นอะไรเลยครับวันนี้มาก็ผ่านโขงผ่านฟิล์มครับ อยู่ไหม
น้ำวูบวาบอยู่
โอ้กำลังดึงครับ
อยู่
มาลุ้นน้ำกันครับ
ไม่อยู่ดอก
อยู่น้ำมันวูบวาบวูบวาบกิน
กันนะ
เออ
เฮ้ย
อะไร
เปลี่ยนดึงปลาไงวะ
อ่ะก็มันไม่มียึกยึกยึกอะไรเลยเนาะ
<laughs> น้องเอ้ยดูหมอกครับ
ก็มันไม่มีอะไรเลยเนาะ
หมอกตอนเช้าครับโคตรแรงครับฝนหลงฤดูครับ
นี่เดี๋ยวบอกให้มาดูมีมาดู
เอานี่ก็เป็นพี่ดา
มันรุดได้ไงวะ
ฝนหลงฤดูครับดูหมอกครับ
บางทีมันตัวน้อย
โอ้นะแต่สวัสดียามเช้าครับไม่ได้เจอกันนานครับหลายวันครับสิบกว่าวันกับยี่สิบวันครับ
ปลามันตัวน้อย
วันนี้ก็เลยพามา พามาดูครับ มาหย่อนรูปลาไหล คันแรกก็แหกหมานแล้วครับ <laughs> เออ ก็ไป ก็ไม่ก้อนไปเลย
อืม
เออ โอ้ตายแล้วหายแล้วครับพี่น้องไปรุ่นคันต่อไปครับผมใส่ไปตรงนี้ไป สามสี่หลังครับ ใส่ตรงไหนอีกวะ โอ้นี่ โอ้คันนี้ไม่กินครับนี่ครับสาย พี อี ร้อยปอนด์ครับเบ็ดเบอร์หก ครับ เอาพี่น้องของน้องชายดึงครับ โดนไหม มันเป็นปลาไหลน้อยเหรอวะเนาะโอ้เป็นปลาไหลน้อยครับนั่นน่ะ ไม่โดนนี่เหรอครับเขาเล่น กันบ่อยเหรอครับแถวนี้ เดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปครับ เอาละครับพี่น้องคันนี้ครับสายตึงครับ สายเชิงตึงไม่ตึงมากอะไรไม่รู้จะอยู่ไหมครับมันเป็นปลาไหลลอยเขาดักก่อนเหรอครับมันรอคนมาเล่นก่อนนะครับเนี่ย คันนี้ ดูแบบสาย พี อี ให้รู้อยู่นี่ครับ โอ้ไม่โดนครับพี่น้องเอ้ย เบาวิวเลย โอ้โดนครับโดนครับโดนเดี๋ยวดูน้ำกระเพื่อม น้ำกระเพื่อมครับ โดนแล้วครับน้อง เดี๋ยว ถ่ายคนเดียวครับมือเดียวครับ ดูนี่กันครับ ขึ้นมาแล้วครับตัวไม่ใหญ่ครับพี่น้อง เด้อเด้อเด้อ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแต้มแรกแหกหมานครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับใส่สวยๆครับ นี่ เต็มเรียกมาแล้ว โอ้ยกินลึกเลยครับนี่ครับสาย พี อี ผมผมใช้เป็นสาย พี อี ครับเนี่ย สาย พี อี ตัวนี้เป็นสายลอยปอนครับเนี่ย ลอยปอน ผมใส่ตรงไหนอีกเด้อพี่น้องเลย วน วนวนคันสุดท้ายใส่ถึงไหน คันสุดท้ายผมใส่ตรงนี้หรือเปล่าหรือยังไงนะ เอาละพี่น้อง คันนี้ กินครับ คันนี้กินครับนี่สายตึงครับ ดูตัว ไม่อยู่ครับพี่น้องเอ้ยเหมือนเป็นเป็นปลาไหลหน่อยหรือเปล่าครับ โอ้ดึงกันสายเข่งครับ โอ้ไม่อยู่ครับ เป็นปลาไหลหน่อยครับ ตำราจะเป็นตัวใหญ่ๆกลืนนะครับ พี่น้องหมอกยังหนาเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดเจ็ดโมงสี่สิบแล้วครับดูหมอกยังหนาอยู่เลยครับ โคตรแรงครับ ว่าคันเมื่อกี้ก็ไม่ติดครับดึงดึงสายตึงครับแต่ไม่ติดน่าจะเป็นปลาไหลหน่อยครับรู้จะเขต เท่านิ้วนี่ครับ มัน เลย เหมือนอมเบ็ดไม่ได้ครับเหมือนเป็นปลาหน่อยเนาะเราไปดูครับผมใส่ตรงนั้นอีกสี่หลังครับมาดูกันครับไปครับ อะไรพี่น้องคันนี้ครับดึงครับสายตึงนะครับ
คันหนึ่งกับตึงด้วยกัน
คันไหน ฝั่งข้างนู้นนะ มึงมองไปเห็นเลยเหรอ
เอา เสื้อสีส้มด้วย
เอานี่ครับ ให้น้องชายรุ่นครับเมื่อกี้ก็ตึงอย่างนี้เลยครับ <laughs> ผ่านปีมครับ
โอ้เบาวิวเลย
มาวิวเลยนี่
อืม
เออไม่ไม่ติดว่ะ
ว่าไม่มีอะไรเลยแหละ
เออ เดินไหมตึกยัง
ไม่มีตึกเลย
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ มีแต่หอย
เออเฮ้อ พี่น้องเอ้ยไม่หมานเนาะ อะไรพี่น้องนี่ผมใส่ไปสามคันครับตรงนี้ เออเชือกกองอยู่บนโคก นี่ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยเนาะ รู้อย่างใหญ่เด้สงสัยเขาไปกินเร็วว่ะ เออมดเหยื่อปูเอาไปกินนะ นี่ครับอีกสองคันตรงนี้ เฮ้ยมันคันนี้สายตึงยัดเจ้า
ตึง
นี่ครับตึงนี้เลยครับแต่ไม่รู้ครับ
ตึงนี่ไม่รู้ เอ๊ะ
ไม่ติดเนี่ย จึก ไหนแมวไม่ติด ฮะ
ไม่คิดเนี่ย
ติดไหม ติดก้อนหินนี่งั้นก่อน โอ้ มีจะมีตัวไหมครับน้องชายมันลืมครับ <laughs> โอ้มีน้ำกระเพื่อมนิดหน่อย มันสู้ดึงไหมน่ะ เฮ้ยหรือมึงสู้กับก้อนหินนะเปรม
ยังว่ามันดึงไม่ออก
เออ ก็ก้อนหินหรือเปล่า สายหน่อยแต่ตัวนี้เป็นสายสี่สิบปอนด์ครับพี่น้อง อ้าวได้โกยเลยอีบาท <laughs>
มันเฮ้ยอะไร
ได้นายได้ตัว
ไปต่อ
ได้สองแล้วโอ้โหดูพันปีมก็พันขงเขาได้สองแล้วครับผมยังได้ตัวเดียวเลยครับเมื่อวานนี้เขาก็ได้สี่ครับ มาใส่ต้นบ่ายเลยครับ พันปีมก็พันขงเขาได้สี่ได้ห้าเองเนาะ
ได้สี่ ได้สี่ห้า
ห้าทางพันขงได้ตัวนึงครับพันขงยอนไปรูนึงก็ได้ตัวนึงครับ ของผมได้ไปสองครับ
อยู่
นี่ครับอยู่ไหม
อยู่แต่มันติ้นหิน
มันอยู่หรือมันติดหินเฮ้ยมันติดหินอยู่มันอยู่กับหินหรือเปล่า
ปลาน่ะมันอยู่
เบ็ดน่ะ
น่าใช่นะเดี๋ยวต้อง
จกไปเลยเออ นี่ดูจะแปดโมงแล้วดูดูหมอกดู มันตัวไม่ใหญ่นะตัวนิวชีนี่ เพราะว่ารูมันเทนั่นไง นายต้องโกยไปเพราะว่าเพราะว่าสาย พี อี เองมันบาดใกล้นี่ไงบาดก็ดินแล้วไงตัวมันมาไม่ได้ ต้องจกไปถึงรูอุ้ยโอ้โห
เฮ้ย ไม่ตกกระบอกบ๊อบเลยตัวใหญ่เนื้อนี่
ใหญ่ดอกเป็นทางแยกมันเฉยมันเป็นอีกรูนึงไงตรงนั้นพี่เอาดินจุกไว้ <laughs> พี่เอาดินจุกไว้เพราะว่าเพราะว่ามันนี่ไงมันมีสองรูพี่เลยหย่อนรูเดียวไง จกไหลไปหาเชือกก่อนด้วย เออจกไหลไปหา พี อี ก่อน เออเห็นไหมล่ะ มันมาไม่ได้เพราะว่า พี อี มันบาดอยู่กับดินไง มันเป็นทางแยกใช่ไหม มันเป็นรูแยกเออ มันเลยดึงไม่ออก เอ้ย มึงจะทำกูใจไม่ดีเนี่ยเปี่ยมต้องโกยนะ <laughs> เสียของเลยเด้มึงเด้
ทรมานแท้ เขาดึงออกโอ้ดึงออก
ยังเหลือเบ็ดอยู่อีกทีนึงครับแต่ร้อยเขาก็หย่อนเยอะครับตรงนั้นเหมือนเหมือนหย่อนเมือกเหมือนกันครับ รอดูน้องชายครับตอนนี้กำลังกุยครับ รุ่นในกันไอ้ตัวใหญ่ประมาณเท่าไหร่ครับ แต่ตัวอยู่ใช่ไหมเนี่ย มันมีดึงสวนหนึ่งไหมเนี่ย อ๋อ อะไรเออคืออะไร ทำไมปีม อะไรปีม
มันไม่ออก ยังไม่อยากดึงมัน
เออกลัวมันขาดไงสายมันน้อย มันจะขาดอีกตรงบ่อนยิงมัดเบ็ดอะ ไล่ไล่อ่ะพี่จับให้มือนึงอ่ะ เออ โอ้ยอยู่เฮ้ยเอ้ยอยู่อยู่ไปเลยมันไปขาดอีกแล้วปีม
แต่มันไม่ไม่ไม่ยอมผ่อนหน่อยเลย
ลุ้นกันพี่น้อง <laughs> ตัวอยู่ครับตัวนี้แต่น้องชายเปิดน้ำเขามาแล้ว <laughs>
นี่แหละมันจะได้ออก
มันจะได้ออกใช่ไหม เฮ้ยมันออกจริงปีม โกยลงไปตรงเชือกนี่นะ
ออก
มันมาแล้วมันมาแล้วนะ
เองไหลตูดมันออก
ฮะ
หางโกงหมกรุดเนี่ย
ยิงยิงแต่สายกันหน่อยลุดแล้วลุดแล้วงอน ไม่ต้องไปดึงมันตึงมากเด้อดูแค่ไล่ตามสายไปให้มันโผล่รู ไม่ตัวโอ้ย
โอ้ย
อันนี้ครับแต้มที่สองกันละไล่เขามาทันนะวันนี้เมื่อวานนี่สู้เขาไม่ได้ครับเขาสองคนเขาได้ห้าแต้มครับมีพันโขง
หนมฟักบัวครับ ยาว
เอาเลยครับพอได้พัดเพชรด้วยครับอยู่อีกคันหนึ่ง
โอ้ยกินมือเลิก
เดี๋ยว
คันนี้มีกินสับนาย เออ คันนี้มีกินวะ ไหน ไม่กินเออใส่สามรูเลยกินแค่รูเดียว อะไรป่าเออ
โดนตัวเดียวน่ะ
เออไปครับพี่น้องเราไปดูอีกหมายนึงครับ
ของนายจะมีกินที่อยู่
เอา ต้องถ่ายของพานปีมเนี่ยลิ้นดำเนาะ <laughs> ยามไล่ๆกันไปเออแม่หาคลิปลงเลยไม่มีคลิปลงตั้งหลายวันเลย นิ่งไหม โอ้โห
นิ่งก็นิ่งด้วยกัน
นิ่งไหม อะไรวะ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยแปดโมงดูหมอกยังหนาเปี้ยอยู่เลยครับ
ไปกินทุกครั้งที่ว่าจะว่าเสีย
โอ้โห ของผมใส่ไปฝั่งทางนู้นครับ ซ้ำเขาครับตรงนี้เขาเล่นบ่อยครับแต่มาบ้านนี่เขาเอาไปแล้วคนละสองตัวผมเอาตรงนี้ไปสองตัวครับ น้องชายได้ตรงนี้ไปสามเนาะก็พานโขงอีกหนึ่งครับเมื่อวานนี่ตรงนี้ ดึงไหม อ้าว ได้เสียวอยู่นะครับตึงครับคันนี้แต่ดึงไม่ตึงครับเป็นปลาไหลที่เราใส่ไปกลางคืนเนาะ เขาจะย้อนเขาจะย้อนออกมาอยู่บอนที่อยู่จากรูประมาณคืบนึงครับเขากินไปแล้วเขาจะสวนออกมาอยู่คืนครับ
ไม่น่าที่จะ
ไม่ติดเนี่ย เออไม่โดนครับพี่น้องไม่โดนยังไงแม่มันกระเพื่อม ก็อะไรก็ไม่โอ้จังไรเอ้ย
ของความเป็นขนม
เสียง น้องน้องชายบอกว่าคันเดิมเอาอีกแล้วครับคันนี้
นี่อย่างคิดว่าวันนี้มันคิด
มันเป็นปลาไหลหน่อยหรือเปล่า ดึงสูไหมสูไหม
ไม่มีเลย
โอ้เบาวิวเลย เออ เหี่ยวอีกแล้วครับโอ้ประมาณเลยครับวันนี้ใส่ซ้ำเขาอย่างนี้แหละครับพี่น้อง คันนี้ตึงพี่น้องน้องชายลงไปดูครับ มันจะอยู่ไหมสายสีชมพูอ่องตอง
เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
ทำไมอือวะ เฮ้ยมันยอดมาอยู่กันหารูคืน คอยดูดึงไก่อย่าสุดมันบึกเด้อ ครับลุ่นน้ำกันครับ อยู่ไหม อยู่ไหม ไอ้นี่รุ่นไม่พร้อมบอกนะก็เลยชอบใจจริงๆเนี่ยอยู่ไหมไอ้ยอยู่อยู่อยู่ครับพี่น้องตัวนี้เมื่อวานนี้ผมก็ได้รู้ข่างกันนี่เลยครับ ตัวนึงครับ สายใหญ่อยู่ บางเหลี่ยมบางลายมืด กำลังรุ่นครับผ่านปีมครับ ถ้า ไอ้นายจกทางบนที่มันดึงไปน่ะขึ้นเลยเดี๋ยวนี้ มาแล้วครับโอ้ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้พอได้พัดเพชรอยู่ผมว่าโอ้น้ำกระเพื่อมครับน้ำกระเพื่อม โอ้มีน้ำกระเพื่อมน้ำกระเพื่อมพี่น้องแน่แน่แน่ ในกล่องกูเบอร์วะ อือน้ำกระเพื่อมน้ำกระเพื่อม ย่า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 
เครื่องเครื่องเครื่อง
เออคือคือ
อือมันบิดตัวไหม บิดปุดปุดทำมันบิดตัวน่ะตัวจะงาม
เครื่องเครื่อง
โกรธเลยแหละโกรธโกรธ
เครื่องเครื่อง
เถียงกัน
เปิดเปิด
จะสุดแล้วเดี๋ยวจะสุดรูจะสุดสายแล้วเดี๋ยวเตรียม
แม่มันถอยเลยนะ
มันถอยกึดกึดกึดเลยนี่อย่าไปเลี้ยงมันหลายเด้อ
เปิดปากเปิดปาก
ต้องคุยกัน
นี่ไม่ต้องเปิดดอกนี่วะนี่เหยียบไล่นี่เหยียบไล่อันน่ะอันน่ะน่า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 โอ้ยตัวนี้เหลืองเอ้ยเฮ้ย
บอกแล้วว่าเครื่อง
นี่ ถ้ามันบิดถ้าอาการมันบิดตัวอยู่ในรูครับบิดบิดบิดสายเองมันจะดังกึดกึดกึดมันมันบิดตัวนะครับนั่นจะตัวใหญ่ๆครับทำให้บิดไม่เท่าใหญ่เท่าไรครับนี่พันเครื่อง
เครื่องเครื่องครับเครื่อง
เครื่องครับเครื่อง
แต่แน่ที่มีแค่คำเดียวอะทีเดียว
หวานปากผมอีกแล้ววันนี้
ฮะ
หวานปากผมอีกแล้ว
พัดเพชร อยู่ไหนนี่เปียมนี่
ย้อน
ย้อนไม่กินนักอีกคงเดินดูมันแล้ว อ่ะของก็ให้นายล่างล่างดาเฮ้ย ล่างยับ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 นั่นนี่น่ะอันอันนี้น่ะ มวนใหญ่นี่แหละ โอ้ผ่านปีมครับ สายรุ่นครับตัวนี้ <laughs> ลิ้นเที่ยงดำครับ <laughs> เฮ้ยดูตัวนี้พี่น้องเอ้ย ดูตัวครับอือหือถ้าไส้นี่สามตัวสี่ตัวโลครับตัวนี้ ถ้าไส้นี่นะ
ลุงเนตรลุงเนตร
นี่ <laughs> นี่
ลุงเนตรไม่มาเดี๋ยวนี่หลานลุงเนตร
นี่ลุง นี่ นี่ลุงโขง เหี่ยวครับแถวนี้ครับ
ใช่ทุกคันครับ
เหี่ยวทุกคันครับ เขาใส่ไปกินแล้วเนาะมาช้าเกินไปครับเมื่อวานว่าจะถ่ายไม่ได้ถ่ายครับแบตโทรศัพท์มีน้อยครับ เมื่อวานนี้ก็พอได้รุ่นครับตั้งแต่ตอนกลางวันครับ ผมใส่ไปนู่นอีกหลังนึงสองหลังสามหลังมีหลังที่สองก็เมื่อวานนี่ดึงแต่ไม่ไม่ติดครับ อาจจะเป็นปลาไหลน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ
เขาเน้นไงเปรม
พี่น้องไอ้ดูกระรอกครับกัดมะพร้าวเขาครับนี่ ดูครับความ ความบันเทิงของกระรอกครับ เป็นรูมาเลยเสียหมดเลยครับมะพร้าว กัดกินครับโอ้ยอีกลูกนึงครับ นี่กำลังเห็นครับโอ้ยดูหมอกก็ยังหนาเลยแปดโมงแล้วครับ ดึงไหม เอาแล้วครับเสียงน้องชายบอกว่าดึงครับ
โอ้ย
เอ๊ะ
โด
อะไร ไม่อยู่ซ้ำ
เบาวิวอะ
เออ
ด
ดูอะ
ู
เออ
แต่คิดจังไหนก็ไม่ได้นะเว้ย
ยืบก็ไปคืนหนึ่งก็ไม่ได้
เอ๊ะ
เออถ้าอย่างงี้มีตัวดอกแต่สายอย่างงี้
รูปูนี่เว้ย
ว่าลูปูจะดึงไม่กินอะไรปะนั่นเอ้ยทำไมไม่กินเหยื่อวะ
ไม่ดูมันแข็ง
อือหือ เหี่ยวครับพี่น้อง
ล้วงแขนไม่ได้นะ
อะไรพี่น้องน้องชายว่าดึงครับคันนี้แบกใส่ไว้วันนี้ผมลอง sample ไปสองคันครับดูว่า ถ้ามันกินนะวันนี้จะมาใส่เพิ่มครับซื้อหมูไว้อยู่ครับผมจะใช้เป็นเหยื่อหมูครับ ปลาไหลใหญ่นะถ้ากินอย่างนี้นะ
อืม
ไอ้เจ๊ จกไปทำแขนเลย
ว้ายเหลือมอ้อ <laughs> เหลือมอ้อเหลือมอ้อไอ้คนจกน่ะ เดี๋ยวคนจก
เจ็ดซาวเนี่ย
นี่
โอ้โหติดตัน
อืม
ไหน
กินไหม
ดู
คนรุ่นไงไม่รู้อ่ะ
อืม เอาละพี่น้องคันนี้ดึงครับเมื่อวานนี้ดึงไม่ติดวันนี้ติดครับพี่น้อง มาลุ้นในกันครับเวลาก็ใกล้จะมืดครับ เหลือเหลืออีกคันนึงพานโค้งไปดูครับโอ้ยดูบ่าแล้วมันดึงไม่ติดหวานนี่ครับโอ้ย นะพี่น้องวันนี้ก็จบคลิปนี้นะครับก็วันนี้ผมก็ได้สี่แต้ม เฮ้ย สี่แต้มครับน้องชายได้สองแต้มเนาะ
สองครับ
สองแต้มเตรียมใช้ได้สองแต้มครับ ของผมได้สี่แต้มก็ วันนี้ก็ฝากกันหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับหายไปหลายครับอันครับไม่ได้ต่อนกเขาเลยครับ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะตีเหยื่อปลอมต่อครับแล้วจะให้น้องชายก็ พวกกันกลับบ้านก่อนครับวันนี้ก็ฝากกันหน้ากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยครับ วันนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ